เอาให้มีตีนมา เอากระสุนหมดอีกต้องใช้หมัดอีกแล้วเอาให้มันโป๊นี่หว่าอ่าฮือ
เฮ้ยไอ้ตัวประกอบ
อะไรเหรอคุณหมอสโมสรศิลป์แต่ชอบคณิต
ไปเอาของอะไรมึงก็ได้มาสิ
ของอะไรอ่ะ
เอาของอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้กูจะเอามาทำการทดลอง
โอเค วิ่ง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 
เสียงอะไรวะอ้าวนี่ยุงเหรอมานี่
เอ้ยเป็นไรได้ยังไงเนี่ย
งาบ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมมันสะอาดขนาดนี้ไม่เคยเห็นที่นี่มันสะอาดไม่เคยอยู่ไหนมาก่อนเลย
โอ้โหไม่ได้แตะที่นี่มานานแล้วมันนอน อัปเดตช่ำๆเลยดีกว่าเปิดวิทยุดูหน่อยดีกว่าอืมมีอะไรให้ดูบ้างนะ
ทำไมรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างบนเลยวะ
เพื่อ
ตกลงมาได้ไงเนี่ย
กูกำลังเก็บมะพร้าวอยู่
อ้าวหมดแล้วนี่หว่าโอ้ยกำลังเพลินเลยทิ้งละ ไปก่อปราสาททรายแล้ว
โอ้ยหัวกู
เอาเป็นว่าเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปละกันนะ เอ๊ะอะไรอยู่ตรงนี้นะ
นี่มันยังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
ใครพูดวะ
เออนั่นแหละผลให้อย่างงี้เดี๋ยวนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมต้องไปใช้งานไฟตากู
บ้า
ได้อะไรมาบ้างเลย
นี่ครับ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับเอานี่เลยทดลอง
เออก็ได้เอาไปวางที่หนังสือสิ
โอเค
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวคนนั้นอยู่ไหนวะโอเคได้แล้วนี่คือส่วนผสมต่อไป
อะไรอะแป้งโยคีในรัศมีวงกลมโอ้โหล้มเลย
โอ้จงลอยขึ้นมา
อ้าวเฮ้ยทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่ใช่หมอธรรมดากูเป็นหมอกูคือหมอสมสรศิลป์แต่ชอบคณิต
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอวะ
อ่ะสามสองหนึ่งและสุดท้ายสารเคมีเอ็ก
หา ไปหามาจากไหนเนี่ย
ไปหาจาก dark web มา
โอเคใส่ลงไปเลย
เออว่าแต่สารเคมีเอ็กนี่มันคงที่หรือเปล่าเนี่ย
ชิบหายแล้วเนี่ย
ลืมอ่านรีวิวซะด้วย
อายา